สวัสดีครับ ผม Loy Chunpongtong หลังจากที่มีเหตุระเบิดที่กรุงเบรุต ประเทศเลบานอน เพื่อนวิศวกรหลายคนก็สอบถามมาที่ผมว่าช่วยอธิบายหน่อยสิทำไมมันถึงรุนแรงขนาดนั้นแอมโมเนียมไนเตรต เหตุที่เขาถามผมเพราะว่าผมเป็นอดีตวิศวกรอาวุโส เป็นวิศวกรใหญ่ในประเทศแคนาดา ปัจจุบันผมเกษียณแล้ว แต่ว่าก็ยังมีตำแหน่งเป็นประธานตัดสินผลงานวิจัยที่จะตีพิมพ์ใน Journal ของวิศวกรรมเหมืองแร่ของแคนาดา เรียกว่านักศึกษาที่จะจบปริญญาเอกในสาขาวิศวกรรมเหมืองแร่ ถ้าผ่าน coursework แล้วก็ต้องมีผลงานตีพิมพ์ใน Journal ที่มีชื่อเสียงของโลก และหนึ่งในนั้นเป็นที่ทราบดีว่าแคนาดามีชื่อเสียงทางด้านเหมืองแร่และปิโตรเลียม และเหมืองแร่มาเกี่ยวอะไรกับระเบิด คืออย่างนี้ครับ ระเบิดที่เกิดขึ้นที่เบรุตนั้น มันเป็นระเบิดที่วิศวกรเหมืองแร่ใช้อยู่ทุกวัน เหมือนแม่ค้าขายอาหารตามสั่งใช้ตะหลิวทุกวัน ปุ๋ยแอมโมเนียมไนเตรตที่เกษตรกรใช้เพื่อเพิ่มปริมาณไนโตรเจนให้กับดินนั้น มันมีออกซิเจน มีอะตอมของออกซิเจน เป็นส่วนประกอบที่สูงมาก และแอมโมเนียมไนเตรตที่อยู่ที่ท่าเรือของเบรุตมีถึง 2,750 ตัน ปัจจุบันแอมโมเนียมไนเตรตเกิดจากการสังเคราะห์ของมนุษย์ ถ้ามันระเบิดเนี่ยไอ้ 2,750 ตันเนี่ยมันจะเทียบเท่ากับ TNT 880 ตัน แต่เวลาเอามาใช้ในเหมืองแร่ก็คือระเบิดหน้าดินหน้าเหมืองเนี่ยนะครับ เขาจะต้องผสมตัวที่เรียกว่า fuel oil หรือพูดง่ายๆน้ำมันดีเซล และแอมโมเนียมไนเตรตที่ผสมน้ำมันที่ว่านี้เขามีชื่อเฉพาะก็คือแอมโมเนียมไนเตรตเนี่ยเขาเขียนเป็น AN AN Fuel Oil เขาก็เขียนเป็น FO อาศัยตัวย่อ 4 ตัวก็คือ ANFO เรียกกันว่า ANFO และสัดส่วนผสมเนี่ยมันเป็นที่รู้กัน มันไม่ใช่ว่าผมรู้คนเดียว ไอ้พวกก่อการร้ายก็รู้ เด็กก็รู้ ถ้าคุณอยากจะรู้อะไรก็ Google เอาปุ๋ยแอมโมเนียมไนเตรต 14 กิโล ผสมกับน้ำมันดีเซล 1 ลิตร นั่นน่ะสูตรมันมีอยู่แค่นั้น แต่ถ้าเป็นน้ำหนักก็ 94 ต่อ 6 ไอแอมโมเนียมไนเตรต 2,750 ตันที่อยู่ที่ท่าเรือเนี่ย ถ้ามันผสมกับน้ำมัน 175 ตัน มันจะเทียบเท่า TNT ถึง 2,100 ตันเลยทีเดียว หรือคิดเป็น 16% ของ The Little Boy ก็คือระเบิดปรมาณูที่ลงที่ฮิโรชิมา แต่ว่า คือเราก็ไม่รู้ว่าน้ำมันที่มันอยู่ในนั้นเนี่ยซึ่งผมเชื่อว่ามันมีน้ำมันเนี่ยนะผสมอยู่ในนั้นด้วยไม่งั้นมันไม่แรงขนาดนี้เราไม่รู้ว่ามันมีปริมาณน้ำมันเท่าไหร่ก็ตีว่ามันกลางๆแล้วกันเทียบเท่า 1,500 ตันของ TNT และความรุนแรงของ 1,500 ตันที่ว่านี้เทียบเท่า 11% ของระเบิดที่ลงฮิโรชิมาหรือ The Little Boy เหตุการณ์ที่ไนโตรเจนไนเตรตระเบิดนั้นอันนี้มันไม่ใช่มีแค่ครั้งเดียวมันมีมาหลายครั้งแล้วในประวัติศาสตร์โดยเฉพาะครั้งใหญ่ที่ปี 1947 ที่เท็กซัสอันนั้นคนตายร่วม 500 คนเรียกว่าลาภพนาสูรคล้ายๆแบบนี้แต่ว่าไม่รุนแรงเท่าเบรุตเบรุตนี่คือรุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ และทำไมผมถึงมาเปิดเผยคือเนื่องจากสูตรไอ้ทำระเบิดประเภทนี้นะอย่างที่ผมเรียนไปก็คือถ้าคุณ Google คุณก็รู้แต่ว่าคุณไม่ใช่ว่าไปจุดระเบิดเอาไม้ขีดไฟไปจุดแล้วมันจะระเบิด มันไม่ง่ายขนาดนั้น และจะต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนองค์ประกอบของระเบิดเนี่ยมันมี2ส่วน คือส่วนที่ให้ออกซิเจน เรียกว่า oxidizer ไอ้ไนโตรเจนไนเตรตเนี่ยมันทำหน้าที่เป็น oxidizer ส่วนที่2เรียกว่า fuel ก็คือตัวที่เป็นเชื้อเพลิง อย่างในกรณีนี้ผมเชื่อว่าต้องมีน้ำมัน เป็นส่วนประกอบในนั้นในโรงงานนั้น ในดินระเบิดก็มี2องค์ประกอบนี้เช่นกัน oxidizer ที่อยู่ในดินระเบิดก็คือโพแทสเซียมไนเตรตหรือที่เรียกว่าดินประสิวอันนั้นก็เป็นปุ๋ยเช่นกันก็คือโพแทสเซียมไนเตรตให้โพแทสเซียมและส่วนที่2ที่เป็นเชื้อเพลิงหรือ fuel เนี่ยในดินระเบิดมันจะมี2ส่วนก็คือกำมะถันกับผงถ่านผมเห็นมีการแชร์กันแล้วก็บอกว่าแอมโมเนียมไนเตรตเป็นดินประสิวอันนี้ไม่ถูกนะครับที่ถูกก็คือโพแทสเซียมไนเตรตต่างหากที่เป็นดินประสิว ส่วนไอ้การที่มันจะระเบิดได้เนี่ยมันไม่ใช่มีความร้อนแล้วมันจะระเบิดมันจะต้องมีสิ่งที่เรียกว่า shock wave ก็คือมีการกระแทกมีการอัดที่แรงมากพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือมันต้องมีการระเบิดย่อยๆก่อนไอแอมโมเนียมไนเตรตที่ผสมน้ำมันมันถึงจะระเบิด ผมอยากให้สนใจที่คลิปนี้นิดนึงสังเกตได้ว่ามันมีการปะทุของพวกดอกไม้ไฟ หรือพลุ นะครับและนี่แหละเป็นที่มา ของ shock wave ที่ทำให้เกิดการระเบิดใหญ่ ไอการเคลื่อนย้ายแอมโมเนียมไนเตรตในหลายประเทศเขาถือว่ามันเป็นวัตถุระเบิดการเคลื่อนย้ายจำนวนมากจะต้องมีลายเซ็นของวิศวกรเหมืองแร่ เพราะว่าวิศวกรเหมืองแร่เนี่ยทราบดีว่า ควรจะขนมันยังไง เพื่อหลีกเลี่ยงการเกิด shock wave เอาละครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ ถ้าอยากไม่พลาดคลิปต่อไปก็กด subscribe และผมมี Facebook Group ที่แชร์ความรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เศรษฐศาสตร์ ดาราศาสตร์ ปฏิทินไทย และอื่นๆ แล้วก็มี Channel ที่สอนคณิตศาสตร์ม.ปลายให้ฟรี บางส่วนอาจจะครอบคลุมถึงมหาวิทยาลัย ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ